Look in my eyes, what do you see? The cult of personality. I know your anger, I know your dreams. I've been everything you wanna be. Oh, I'm the cult of personality.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่าท้าเกรียนนะฮะสำหรับวันนี้อย่างที่เห็นมาในตอนต้นคลิปนะฮะของรางวัลในคราวนี้ เป็นอะไรที่ไม่เคยแจกผมไม่เคยแจกผู้รักษาประตูมาก่อนและผู้รักษาประตูคนนี้ก็ถือได้ว่าหนึบเป็นอันดับต้นๆเลยนะฮะของเกมนะเขาก็คือทีโบกุ๊กตัวบวกห้านะฮะราคาตอนนี้ราคาตกนะช่วงนี้ราคานักเตะตกสิบสี่ล้านนะราคาจริงๆของเขาช่วงที่พีคๆเนี่ยยี่สิบห้า ยี่สิบหกล้านยี่สิบกว่าล้านกันเลยทีเดียวนะฮะและสำหรับคู่ต่อสู้ของผมในคราวนี้นะฮะเหมือนเดิมครับผมก็ได้คัดเลือกน้องในเพจของผมมานะฮะแปดคนมาคัดเลือกนะฮะหาผู้ชนะเพียงคนเดียวเพื่อมาแข่งกับผมนะฮะแล้วเริ่มกันนะฮะก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของรายการนะครับร้าน ไอเดียดีช็อปนะฮะถ้าใครต้องการจอยบ็อกของแท้คุณภาพดีไว้เล่นฟีฟ่านะฮะก็ต้องเป็นที่ร้านไอเดียดีเลยนะครับผมจะโพสต์ลิงก์ของร้านไว้ที่ด้านล่างนะฮะสามารถติดต่อไปได้เลยนะครับถ้าสนใจส่วนของรางวัลพิเศษเหมือนเดิมนะครับผมถ้าในเกมมีการยิงชนเสาหรือชนคานไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามนะฮะครบสามครั้งนะฮะ จะได้ของรางวัลแจ็คพอตไปเลยเป็นเสื้อทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะของรางวัลสนับสนุนโดยร้านไอเดียดีเช่นเคยนะครับใครสนใจก็ไปดูที่เว็บได้นะฮะลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมเอาละเอาละครับมาพบกับคู่ต่อสู้ของเราในวันนี้นะฮะกับของรางวัลทีโบกุกตัวบวกห้า สิบสี่ล้านนะฮะแพงสัตว์ เสียไม่ได้เด็ดขาด มาดอกบ้าหลุดมาแล้วต้นเกมก็หลุดมาเลยโอ้บอกได้โรนัลโดโถ่เอ้ย หวยแล้วโดนสวนแล้ว เฮ้ย เฮ้ยดิมาเรียเปิดอย่างแม่นโอ้ fuck โอ้ย ดิโก้คอสตาได้บอล คอสตารอยิกยักหาจังหวะหาเพื่อน ส่งให้ด็อกบ้าด็อกบ้าจ่ายพิเช็คพิเช็คให้ตอเลสศูนย์เก้า มาแล้ว เดียโก้คอสตาปันไม่เหลือมากเดียโก้คอสตา เดียโก้คอสตา อืม โรนัลโดจ่ายให้คอสตานะฮะโอ้โหแหลกมากเลยครับ ไอ้เหี้ยเน็ตผมสามสิบเมกนะ ยังแหลกได้ลงคออีกเหรอ มาแล้วตูลานโอ้โหตูลานจะ กลับกลับก่อนตูลานตั้งเกมกันใหม่ครับ เฟอร์นันโดตอเรส เฟอร์นันโดตอเรสล็อกได้เวลาปั่นโอ้ยเหี้ยนอยเออร์ ตุลานตอเลสครับตอเลส ให้ด็อกบ้าด็อกบ้าหลุดมาแล้วด็อกบ้าโกออกไหมไม่ออกยิงยัดเสาแรกเรียบเลย อยากได้เหรออยากได้นักเตะเหรอ ฝันไม่เถอะมึง ครึ่งแรกอย่างน้อยต้องจบสกอร์นี้นะฮะ อย่างน้อยต้อง สองศูนย์ ว่ะครึ่งแรกนะ ว่าไงดีมาเรีย เออออกไปก่อน ออกไปก่อนออกไปก่อน เตะมุมเข้ามา อ๋อมันมีสูตรเตะมุมของมันอยู่อ่ะไอ้เหี้ยเกือบตายสัตว์ เฮ้ยอะไรอะ ทำอะไรอะ เคลียร์ดิครับอบิเดา เฮ้ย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 อองลี โอ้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  เฮ้ยอองลีการสกัดไว้ดิอองลีอ้าว โอ้ยเหี้ย เคลียร์เคลียร์ สวนเลย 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 สวนเลยเดียโก้คอสตา โอ้ยเฮ้ยหมดเวลาครึ่งแรกครับผม ถ้านำประตูเดียวเหรอมึงเยี่ยวเหนียวแน่ครับ เฮ้ย เหี้ย ควยเอ้ยควยควย เห็นเห็นกันอยู่ กองหลังมันบังคับไม่ได้อ่ะมัน มันไปบังคับตัวนี้แม่งไปบังคับตัวอื่นแล้วคอมแม่งก็วิ่งขึ้นมาเปิดช่องให้เขาเฉยเลยสัตว์ เห็นเห็นกันอยู่อ่ะจะทำอะไรไม่ได้อ่ะใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอย่าลวนดิ โอ้ฟัก ดีมาเรียเหรอ ดีมาเรียเหรอเอดิอบิดาวเลี้ยงกินเวลาเลี้ยงกินเวลาเข้าไป นี่โรนัลโด ตอเลสโอ้โหนี่กูจะส่งให้ตอเลสข้างบนเฮีย เอายังได้อยู่ ตอเลส จ่ายเข้ามาดอกบ้าตูรานอาดาโถตอเลสยิงเซฟเฮ้ย มาแล้ว เดียโก้คอสตา โอ้จาน ไม่ฟาวหรอกลูกนี้ร้องโวยวายไปงั้นแหละ ว่าไง โรนัลดินโญ่เหรอ เฮ้ยเฮียลูกนี้น่ากลัวชิบหายเลยว่ะ นี่ เข้าบอลเป็นครับ มาแล้ว พลิกมาด็อกบ้าพลิกมา พลิกมาจ่ายให้โรนัลโดโรนัลโดโอ้โหโรนัลโดลีลาชิบหายกูเนี่ยแหละลีลา ไปว่าโรนัลโดอีก ฟาวเหรอเอ้ยฟาวไปเลย หมดเวลาไหมจานจานหมดเวลาเหลือหนึ่งนาทีจานจาน จาน จานหนีจานจาน จาน เฮ้ย เวลาหมดไปซะ หมดหมด โอ้ย เฮ้ย เกือบตายนะฮะ เกือบตายนะครับเก่งมาก เก่งจริงๆเก่งมากครับเก่งมากจังหวะสุดท้ายเกือบตายแล้วกูนะฮะเสมอมีมานิดต่อเวลามากูแย่แน่นะฮะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนนี้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะฮะและสามารถไปพบปะกันได้นะครับที่ Facebook ฟีฟ่าท้าเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ